นักแสดงดัง กระติ๊บ ชวัลกร เคลียร์ชัดหลังโดนข่าวลือซุ่มสานสัมพันธ์นักแสดงรุ่นใหญ่ อู๋ธนากร ลั่นเลิกเล่นอะไรแบบนี้เถอะ หลายคนรู้จักกันดีสำหรับกระติ๊บ ชวัลกร นักแสดงชื่อดัง ที่เริ่มเข้าสู่วงการจากเวทีการประกวด Miss Thailand Universe ประจำปีพ.ศ. 2551 และได้รับตำแหน่งรอง Miss Thailand Universe ต่อมาเจ้าตัวก็มีผลงานละครและงานพิธีกรมากมายล่าสุดสาวกระติ๊บ ชวัลกรก็เคลื่อนไหวเดือดผ่านทางเฟซบุ๊กแชร์ข่าวที่พาดหัวว่าซุ่มสานสัมพันธ์ อู๋ธนากรกลับไม่ถูกยอมรับขุมทรัพย์กระติ๊บ ชวัลกรแท้จริงซุ่มทำอาชีพนี้รวยเอื้อกว่าดารา ก่อนเผยชีวิตรักที่ไม่ได้มีแค่สองคนแม้คบกว่า 8 ปี โดยทางด้านสาวกระติ๊บก็เคลียร์ชัดถึงประเด็นดังกล่าว ระบุว่าประสาทเลิกเล่นแบบนี้เหอะ สงสารพี่อูพี่อูเป็นรุ่นพี่ในวงการที่ติ๊บเคารพ และถ้าเจอข่าวแบบนี้อย่ากดเข้าไปนะคะ ส่วนใหญ่เป็นไวรัสสแปมค่ะ